นี่ครับ บรรยากาศยามเช้ากับแปลงผัก ผักอีตู่นะครับ ผักกะหล่ำปลีนะครับ ปลูกยังบ่หมด ขยายยังบ่หมดพี่น้องนะครับ ผักกาดหอมก็ยังบ่หมดพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นผักชีครับผม ผักชีเฮาก็เริ่มเก็บกินพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาอยากเฮาก็เก็บกิน แกงใส่ผัก ใส่ปลานะครับ ผักหอมป้อมพี่น้อง นี่ครับ ผักหอมนะครับ นี่กินเรียบร้อย นี่ก็ขยาย ก็เริ่มติดแล้วพี่น้องนะครับผม เริ่มติด เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งผักกวางตุ้งนะครับเนาะ ที่เฮาหว่านพี่น้อง ที่บ่าวมืดหว่านมื้อนั้นล่ะพี่น้อง นี่ครับ สวนพริกเฮา เฮ็ดพอกินนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำเฮาก็บ่ค่อยมีพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดน้อยๆเอานะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง หลังจากเราหว่านไปแล้ว 2 วัน น่าจะประมาณ 2 วันหรือ 3 วันเนาะพี่น้อง นี่ครับ บ่าวมืดก็เอาเฟืองนะครับ เฟืองคลุมไว้นะครับเนาะ ปกไว้ หรือว่าปกไว้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง ออกคักหลาย นี่ครับ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว งอกเงยออกเรียบร้อยครับผม นี่ โอ้ คักงามเลยครับพี่น้อง คักคัก เงือกงอยงอยเงือกออกหมดหลายพี่น้อง นี่มาเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งพี่น้อง นี่ออกหลายแล้วพี่น้อง ผักกวางตุ้งนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าผักกวางตุ้ง บ้านเฮาว่าเอิ้นว่าผักกาด ผักกาดซ้อมเนาะครับเนาะ แม่นบ่ผักกาดซ้อมพี่น้อง คันบ่ซ้อมเด้ บ่ได้ ต้องผักกาดซ้อม <laughs> นี่ครับ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้วนะครับ เงือกงอย งอยเงือกพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้นะครับเนาะ โอ้ เฮ็ดสวนผักเนาะครับเนาะ ออกเรียบร้อย ทางนี้แฮงหลายพี่น้อง บาดโท้ ตัวใส่มือหนักพี่น้องทางนี้ <laughs> นี่ครับ นี่พี่น้อง แม่ออกหลายคักทางนี้นะครับ มือคือสิหนักทางนี้แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ นี่ครับ ผักกวางตุ้ง หรือว่าผักกาดซ้อมบ้านเฮาเนาะครับเนาะพี่น้อง ผักกาดดอก ที่เพิ่นขายตามตลาดเนาะครับเนาะ นี่ผักสวนครัวเฮาพี่น้อง เฮ็ดหลายบ่ได้พี่น้อง น้ำเฮาบ่มีเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเฮาหางบประมาณซะก่อนนะครับ เฮาสิเจาะน้ำบาดาล แล้วก็เฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ นะครับ ไฟฟ้าบ่ฮอดพี่น้องนะครับ บ้านนอกนะครับ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็ผักชะอมพี่น้อง บ่าวมืดก็ปลูกต้นหนึ่ง นี่ เดี๋ยวสิปักหลายอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดทีละน้อยเอาครับผม เฮาเฮ็ด เฮาปลูกพี่น้องนะครับ นะครับ ผักกวางตุ้งหรือผักกาดซ้อมบ้านเฮานะครับ ออกเงือกงอย งอยเงือก <laughs> ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้วนะครับ ออกหลายคัก ออกทางพี้หลายคัก สงสัยมือหนักทางนี้ ออกเรียบร้อยพี่น้อง ผักกวางตุ้งเฮาก็ แล้วก็มะเขือ มะเขือเปราะก็ออกแล้วนะครับ แต่ว่ามีศัตรูมาพี่น้องนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับเนาะ บ่าวมืดกำลังสิเฮ็ดแนวใดนะครับเนาะ นะครับ เริ่มมีหนอนเจาะกินใบพี่น้อง ใบของมะเขือเปราะพี่น้องมานะครับ ใบมะเขือเปราะ เริ่มมีหนอนมากินใบนะครับ บ่าวมืดสิใช้สูตรใด เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งนะครับ ช่องวิถีไทย ช่องวิถีพีแชนแนลนะครับผมนะครับ ผู้ติดตามล้านกว่าพี่น้องนะครับผมนะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดจะเข้าไปเบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดแนวใดนะครับเนาะ ป้องกำจัดหนอนนะครับเนาะ บ่าวมืดจะเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นนะพี่น้องนะครับ ช่องวิถีพีแชนแนลนะครับผมนะครับ เป็นวิธีกำจัดหนอนนะครับเนาะ นะครับ เพิ่นก็มีวิธีกำจัดให้ บ่าวมืดก็สิเข้าไปเบิ่งนะครับผมนะครับ วิธีกำจัดหนอนนะครับ ศัตรูพืชพี่น้องนะครับ บ่าวมืดก็สิเฮ็ดแบบธรรมชาติ บ่ใส่สารเคมีพี่น้องนะครับผม นี่ครับ มะเขือตัวนี้แหละพี่น้อง มะเขือนะครับ เริ่มมีหนอนกินใบนะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิให้ไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนครับว่ามันกินหลายส่ำใดนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ เริ่มมีหนอน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เริ่มมีหนอนกินพี่น้อง แต่ว่าเฮายังบ่เห็นหนอนอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ ใบเริ่มรู้เลยนะครับ ว่ามีหนอนมาศัตรูแล้ว มีศัตรูแล้วพี่น้อง เริ่มกำจัด เราสิพ่นไว้นะครับเนาะ ป้องกันหนอนพี่น้อง แต่มะเขือเฮาก็เริ่มออกแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มนะครับ มะเขือเปราะนะครับ มะเขือก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับ บักใหญ่พี่น้อง มะเขือเริ่มออกดอก แต่ว่าเริ่มมีศัตรูพืชนะครับผม หนอน ต้องระมัดระวังหนอนพี่น้องนะครับ บ่าวมืดก็ย้านนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้ากับบ่าวมืดนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแปลงผักทางพุ้นนะครับเนาะ บ่าวมืดที่บ่าวมืดขยายผักกาดหอม บรรยากาศยามเช้ากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าบ้านเฮา เสียงนกงามบ่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ครับ แสงแดดอ่อนๆ อากาศก็ดีคักพี่น้อง ดีคัก นี่ก็เป็นผักกะหล่ำปลีนะครับผม บ่าวมืดก็ทดลองปลูกซะ ก็ปลูก เพิ่งก็ปลูก ทดลองปลูกกันไปพี่น้อง นี่ครับ ผักกาดน้อยนี่ก็บ่ใหญ่จักเทื่อนะครับผม นะครับ นี่ผักโหระพา อันนี้ผักโหระพา นี่ครับ ออกคักอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ใหญ่ครับ นี่ครับ ผักโหระพา อันนี้ก็ที่เฮาขยายผัก บ้านเฮาเอิ้นว่าผักสลัดนะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิเอิ้นว่าผักกาดหอมนะครับ นี่บ่าวมืดก็เอา เอิ้นว่าหยังวะพี่น้อง เฟืองนะครับเนาะ เอาเฟืองกบพี่น้อง ปกไว้ กบนะครับ นี่ครับ ก็เขียวขึ้นซุมื้อพี่น้อง ซุมื้อเลยครับพี่น้อง เขียวขึ้นซุมื้อนะครับ นะครับ ผักกาดหอมที่เฮาขยายก็เริ่มติดแล้วพี่น้องนะครับ ติดเขียวขึ้นนะครับ สวยงามอยู่ครับ ผักโหระพา ผักกะหล่ำปลีนะครับ แล้วก็ผักเขือเปราะ แล้วก็ขยายผักกาดกวางตุ้ง หรือว่าผักกาดซ้อมบ้านเฮาเนาะครับเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้ากับบ่าวมืดนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ อากาศเย็นดีคักครับผม นะครับ เสียงนกพี่น้องนะครับผม นะครับ ก็เป็นช่องน้อยๆ นะครับเนาะพี่น้องนะครับ เฮ็ดพืชผักสวนครัวนะครับ ยามนี้เฮาก็สิปลูกผักสวนครัวที่เฮากินพี่น้องนะครับ บ่าวมืดสิปลูกหมุนเวียนนะครับ ข่าผักหอม ก็สิเฮ็ดสองแปลงนะครับ บ่าวมืดได้แปลงหนึ่งแล้วนะครับเนาะ สิเฮ็ดอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็หว่านไว้เนาะครับเนาะ หว่านไว้ ตัวนี้หมดเฮาก็สิกินตัวนี้ต่อนะครับ ผักชีที่เฮากินประจำ ที่เฮาซื้อตามร้านค้า บ่าวมืดก็สิปลูกเฮ็ดสองแปลงเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับ แปลงหนึ่งก็สิเฮ็ดไว้กินให้มันใหญ่ แล้วก็แปลงสองก็สิเริ่มหว่านนะครับเนาะ เริ่มหว่านผักอีตู่นะครับ ผักอีตู่นะครับ หรือว่าผักแมงลักนะครับเนาะ ที่เฮากินประจำ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่อ่อมกบ อ่อมเขียด <laughs> ใส่หยังก็ได้นะครับเนาะพี่น้องนะครับ ผักแมงลัก บางคนมัก บางคนบ่มักนะครับเนาะ ใส่อ่อม สิใส่หยังก็ใส่นะครับ ผักกาดห่อ ผักสลัด หรือว่าผักกาดหอมนี่เขาก็กินประจำ ผักกาดน้อยนะครับเนาะ มะเขือเปราะนะครับ เพิ่มพี่น้อง ใส่แกง ใส่ปลา มะเขือแกงเขียวหวานแหละครับ แล้วแต่ผู้ใดสิมักเฮ็ดเมนูหยังเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดงเขาก็ใส่หอม ใส่กินกับแจ่ว ใส่หยัง สิใส่หยังก็ใส่พี่น้อง ผักหอมนะครับเนาะ ผักแพว ผักแพวเฮากินใส่ลาบใส่หยังพี่น้องบ้านเฮานะครับ ผักสาระแหน่พี่น้อง ผักอยู่บ่อยู่ซื่อๆ นะครับ เว้าผักเว้าพื้นคนเนาะครับเนาะ <laughs> นะครับ ผักบ่อยู่ซื่อๆ พี่น้อง ผักสาระแหน่พี่น้องนะครับ ครับ เสือกเบิ่นอันเว้าพื้นชาวบ้านเขาเนาะครับเนาะ ผักสาระแหน่นะครับ เฮาก็ต้องปลูกไว้พี่น้องนะครับ ปลูกไว้กินกับลาบกับหยังเนาะครับเนาะ ที่เฮามักกินพี่น้องนะครับผม นะครับ มื้อนี้บ่าวมืดก็พาพี่น้องมาเบิ่งเลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้ากับบ่าวมืดนะครับเนาะ นะครับ ชมแล้วถูกอกถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวมืดนำพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ <laughs> นะครับ ขาดบ่ได้พี่น้องต้องกดติดตามพี่น้องนะครับ อย่าลืม จะได้บ่พลาดคลิปตอนต่อไปพี่น้อง ให้กำลังใจบ่าวมืดช่องน้อยๆ นะครับเนาะพี่น้องนะครับผม นะครับ มาพี่น้อง บ่าวมืดก็มื้ออื่นจะพ้อกันใหม่นะครับเนาะ บ่าวมืดสิเฮ็ดแปลงผักต่อมื้ออื่นนะครับ เฮ็ดขยายผักกาดหอม เพราะว่าเขายังหลายอยู่ครับ ในแปลงผักน้อย เขาต้องขยายให้มันหมดพี่น้องนะครับผม นะครับ ปลูกไว้เฮากินส่วนครอบครัวเองนะครับเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องซื้อ สิ่งที่เฮาซื้อเฮาก็บ่ต้องซื้อนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับผม อันนี้ก็ติดคักพี่น้อง บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ คลิปหน้าบ่าวมืดก็พ้อกันใหม่นะครับเนาะพี่น้องนะครับผม นี่ครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวมืดก็เอาเท่านี้นะครับเนาะ คลิปนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ บรรยากาศยามเช้าสวนผักสวนครัวนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะพี่น้อง บ่าวมืดก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้พี่น้องครับผม นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม